สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ สวัสดีวันหยุดนะครับผม วันนี้ก็สบายๆนะครับ ก็เช่นเคยครับมา ถือว่ามาแนะนำนะครับสิ่งดีๆนะครับ แล้วก็คิดว่าเผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับกับ ใครบางคนนะครับ หรือว่าคนที่เล่นปืนอยู่นะครับ วันนี้ผมพอดีหยุดก็เลยมาเช็ดปืนนะครับสักหน่อย เอาปกติก็ แต่ก่อนๆหน้านี้จะใช้พวกไอ้น้ำยาชโลมปืนทั่วไปนะครับที่ที่เขาแถมมากับปืนอะไรเงี้ย พวก แต่ว่าผมมี เหมือนที่ว่าเป็นเหมือนน้ำยานะครับ <laughs> ตัวชโลมปืนนะครับ ก็นี่นะครับ ครึ่งเนี่ยเป็น น้ำมันนะครับเขาเรียกน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะครับ ซึ่งมันจะหาซื้อง่ายนะครับแล้วก็ ใช้ดีด้วยนะครับใช้ดีกว่า น้ำมันชโลมปืนที่ผมเคยใช้มานะครับแล้วหาซื้อง่าย ราคาก็เท่าๆกันนะแต่ไม่ต้องเสียค่าส่งก็เดินไปเซเว่นโลตัสอะไรก็ซื้อมาก็ใช้ แล้วมันใช้ดีด้วย แล้วมันใช้ทนด้วยนะครับ น้ำยาชโลมปืนทั่วไปที่ผมใช้ ส่วนมากเราหยด พอเราหยดหยดเสร็จแล้วเราเช็ดเช็ดเช็ดอย่างเงี้ย แล้วเราทิ้งผ้าไว้ใช่ไหมครับต่อให้เก็บดีแค่ไหนทิ้งผ้าไว้ ไม่เกินสิบวันอ่ะผมคิดว่ามันแห้งนะ ปืนก็แห้งเช่นกัน มันก็จะแห้ง เราเอามาเช็ดอย่างเงี้ยไม่ได้นะอีกรอบเราก็ต้อง ใส่เพิ่มอีกแต่ น้ำมันมะพร้าวเนี่ย ใช้ครั้งเดียวเนี่ย แบบชุ่มเลยนะครับใช้ได้เป็นหลายเดือนเหมือนกันนะ ผมลองดูที่ผมใช้มาก็ แล้วมันใช้ดีด้วยมันชโลมคือจะเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรเนี่ย คือมันจะแบบเงาเลยนะครับแล้วก็ไม่มีกลิ่น รุนแรงด้วยครับ โอเคครับวันนี้ก็ นี่ครับก็จะมาเช็ดให้ให้ให้ สาธิตเช็ดให้ดูนะครับว่าตอนนี้ก็ปืนก็ก็หลังจากที่เราใช้งานอะไรเงี้ย ก็ต้องเช็ดบ้างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเป็นสนิมครับ ก็ หยอดธรรมดาครับมันไม่ได้ ใส่ไปเลยครับนี่ครับ ให้มันชุ่มไปเลยครับ ทนมากเลยนะครับใช้เช็ดได้แบบ นานนะคุ้มครับ เนี่ย แล้วมันจะเงาเลยนะครับนะ เช็ด คุณสมบัติคือมันติดทนด้วยนะครับ ทน แล้วก็คิดว่าน่าจะประหยัดนะ ประหยัดกว่าด้วยแล้วก็หาซื้อง่ายด้วยไม่ต้องรอแล้วครับว่าส่งจาก Lazada Shopee อะไรเงี้ย บางครั้งก็รอเวลาในการส่งนานฮะเราก็ไม่ไหวเนาะเราอยากเช็ดปืนเรา ก็เช็ดได้หมดครับทั้งกล้องทั้งอะไรเงี้ยผม ใช้ตัวนี้แล้วผมรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับ เอฟ ซี นะครับที่ ชอบพวกเนี้ย เช็ดพวก ไม้ครับพวกท้ายไม้อะไรเงี้ยก็เช็ดดีนะครับ เช็ดดีมากครับ เช็ดภายนอกนะครับไม่ไม่ได้เกี่ยวกับลำกล้องอะไรนะ อย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอ่ะแค่นี้นะครับ มันก็ทำให้แบบ ปืนเงาละ นี่ฮะ เงาแวบ ก็เช็ดจนทั่วครับแล้วเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าน้ำมันชโลมปืนเข้าไปอ่ะ ก็จะทิ้ง ก็จะเก็บไว้อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ พอเราจะมาเช็ดอีกทีหนึ่งเราก็ต้องใส่เพิ่มอีกแต่ตรงเนี้ยไม่ต้องครับ พอเราใช้ปืนเสร็จเราก็หยิบผ้ามาอีกก็เช็ดต่อได้อีกก็ยังมันอีกได้อีกหลายรอบเลยนะครับมันก็ประหยัดนะ ผมว่าขวดเดียวเนี่ย ผมว่าใช้เป็นปีนะครับเนี่ยฮะก้อนนี้ผมซื้อมาก็ห้าสิบมิลลิลิตร น่าจะ ประมาณเกือบเจ็ดสิบบาทนะครับเซเว่นครับ ซื้อง่ายครับแล้วก็ใช้ดีด้วยก็เลย มาแนะนำนะครับโอเคนะครับคลิปนี้คงจะ ไว้สั้นๆนะครับแค่นี้ครับเผื่อเป็นประโยชน์นะครับกับคนที่ รักปืนเนาะก็ดูแลครับโอเคครับเจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าก็คลิปนี้สวัสดีครับ